ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงนะครับท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะครับกำลังเดินเพื่อที่จะไปขึ้นเรือ ยังมีท่าเรืออยู่นู่นนะฮะข้างหน้านู่นนะครับ
บ๊ายบายถึงท่าเรือแล้วค่ะ
ถึงท่าเรือแล้วนะครับ
เจอกันในงานนะคะ
เดี๋ยวเดินเดินไปด้วยคุยไปด้วยนะเดินไปด้วยคุยไปด้วย
เรารอกันดีกว่า รอเพราะเดี๋ยวจะหลง ตอนนี้เราก็มารอการขึ้นเรือนะคะ
ครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
ตื่นเต้นมาจากนครราชสีมา
นครราชสีมา
ตื่นเต้นมากเลย
ครับ
ครั้งแรกที่จะได้ขึ้นบนเรือ
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น
อาจารย์หล่อมาก
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับไปล่องเรือกันนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ดูครึ้มๆนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนู่นนะฮะท่าเรือบรรยากาศข้างๆนะครับดูวันนี้ลุ้นนะครับว่าจะมีฝนโปรยปลายตกลงมาหรือเปล่านี่เป็นไงบ้างครับวันนี้พี่
โอ้วันนี้มาเห็น
เอายาเอายาแก้เมาเรือมายัง
ยาโอ้ผมไม่กลัวเรื่องเมาเรือแล้วผมลูกทะเล
ลงเรือกี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่ปุ๊ก
เอ่อเรือสำราญครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับครั้งแรกเราผมก็ไปลงที่ภูเก็ตนะครับ
ครับ
พัทยานี่เป็นครั้งแรกนะครับที่นี่เป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นวันนี้เดี๋ยวหลาย ๆ คนก็ตื่นเต้นนะครับที่จะพากันลง วันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ มากันเพียบเลยนะดูนะฮะแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดจริง ๆ นะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะครับ